วิธีการที่ท่านผู้ชมจะทำให้ไฟใหญ่หน้าของท่านผู้ชมสว่างขึ้นนะครับก็คือเปลี่ยนหลอดให้วัตต์มันสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งนะครับสองก็อาจจะเพิ่ม delay สามก็อาจจะเปลี่ยนระบบเป็นซีนงซีนอนอะไรไปที่มี accessory เขาทำมาขายเยอะแยะเลยนะครับทีนี้ ผมก็ไม่อยากจะไปติเตียนอะไรท่านผู้ชมหรอกถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรนะครับแต่ต้องให้คำนึงถึงว่าอย่างหลอดหลอดไฟใหญ่หน้า
ค่ะ
stand ในสภาพ standard ของรถท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาประมาณหกสิบห้าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านผู้ชมจะไปเพิ่มเป็นร้อยวัตต์เนี่ยท่านผู้ชมลองนึกต้องนึกถึงหลักความจริงก่อน
อืม
ผมไม่กล้าฟันธงให้หรอกครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับคือตัวเสื้อเนี่ยมันเป็นพลาสติกแล้วเราเอาหลอดร้อยวัตต์ไปใส่เนี่ยผมถามว่าขั้วหลอดกับเสื้อเนี่ยมันจะทนได้ไหม
ค่ะ อืม
นะครับคือยิ่งสว่างมากเท่าไหร่ความร้อนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ยังไงขั้นตอนตรงนี้ผมอยากให้เป็นประสบการณ์ตามร้านที่เขารับเปลี่ยนรับทำเขาจะทราบว่ารถรุ่นนี้ทนได้หรือไม่ได้แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรไหม
อืม
นะครับและยิ่งระบบซีนอนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งไปต่อโยงระบบไฟฟ้าอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ทำได้ครับผู้ชมแต่แต่ต้องให้ทางร้านหรือว่าทางศูนย์บริการที่เขาติดตั้งสิ่งพวกนี้เขารับประกันให้เรา
ค่ะ
ว่าจะมันจะไม่ช็อตไม่เสียหายนะครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองลงมาอยู่บ่อยๆ การที่เราดูแลรักษาโคมไฟหน้ารถเนี่ยให้สามารถส่องไฟได้สว่างไสวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการดี
ในความรู้สึกของผมนะครับท่านผู้ชมขอให้อยู่ในสภาพ
อืม
standard พร้อมใช้งาน
ค่ะ
หลอด standard เนี่ยนะครับ คือขอให้เขาทำงานเต็มที่ไม่ใช่ว่าเขาเสื่อมคุณภาพ คือไม่สว่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนซะให้มันอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เช็ดกระจกไฟใหญ่หน้านี้ให้มันใสให้มันสะอาดมันจะได้ส่องสว่างแล้วก็มาดูแลสุขภาพตัวของท่านผู้ชมเอง
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าวันนี้ก็มากระตุ้นให้คุณผู้ชมนั้นใส่ใจกับโคมไฟหน้ารถยนต์ของตัวเองซะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงทัศนวิสัยแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เอาละตอนนี้ถ้าหากว่ามีคำถามนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทางโทรศัพท์แฟกซ์หรือว่าอีเมลก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าคลินิกยานยนต์จะกลับมาตอบคำถามอีกสักครู่เดียวค่ะ เข้าสู่ช่วงคลินิกยานยนต์กันแล้วนะคะคุณคุณผู้ชมทางบ้านถ้าหากว่ามีปัญหาก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ในหลาย ๆ ช่องทางของรายการรู้ทันยานยนต์นะคะ คุณชัยพรคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีแฟกซ์ถามเข้ามากันหลายคำถามเหมือนกันเรามาเริ่มตอบคำถามแฟกซ์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
เป็นคำถามแฟกซ์ที่ถามเข้ามาจากคุณทรงวุฒินะคะ คุณทรงวุฒิเล่ามาแบบนี้ค่ะบอกว่าใช้เบนซ์ อี สองแปดศูนย์ ปี เก้าห้า body หนึ่งสองสี่ นะคะ วิ่งไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร มีปัญหาว่าตอนรถติดความร้อนเนี่ยจะขึ้นสูงเครื่องสั่น แต่เวลาเร่งเครื่องไม่สั่น วันก่อนได้เปิดฝากระโปรงดูพบว่ากระปุกพักน้ำมีคราบน้ำมันอยู่ จึงได้ถอดออกมาล้าง และเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วก็ไม่หาย มีคนเคยบอกว่าออยเกียร์อาจจะรั่ว ก็เลยไปซื้อก็เลยไปซื้อออยเกียร์มือสองมาเปลี่ยนก็ไม่หายอีกนะคะ ช่างบางคนบอกว่าอาจจะเป็นที่ oil cooler ที่อยู่ในหม้อน้ำก็เป็นได้ ผมก็เคยเปลี่ยนหม้อน้ำเมื่อหลายปีก่อน และได้จ้างช่างเนี่ยนะคะ ให้ผ่าหม้อน้ำตัวเก่า แล้วถอดออยเกียร์ออกมาติดไว้ข้างหม้อน้ำด้วย ไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่า เป็นอะไรไหม และความร้อนก็ลดลงอีกด้วย จะใช้ต่อไปดีหรือเปล่า ช่วยบอกวิธีที่ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็วงเล็บมาด้วยว่าได้เช็คน้ำมันเครื่องแล้ว โดยการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยนะคะ ก็ไม่เห็นว่าจะมีน้ำเข้าไป ช่วยตอบคำถามให้ด้วยขอบคุณเป็นอย่างสูงจากคุณทรงวุฒิค่ะ
ครับคุณทรงวุฒินะฮะ <coughs> คือรถเบนซ์รุ่นนี้
ค่ะ
ครับ อี สองแปดศูนย์ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบที่ซึ่งมักจะมีปัญหากันบ่อยๆคือในเรื่องความร้อนนะครับแล้วก็ทีนี้ด้วยความชราภาพของรถเนี่ยไม่ว่าจะหม้อน้ำเนี่ยเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีออยเกียร์เนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในหม้อน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ออยเกียร์ที่ไปฝังอยู่ในหม้อน้ำก็หมายถึงว่าออยเกียร์เนี่ยเขาจะนำเอาน้ำมันเกียร์เนี่ยออกมาระบายความร้อนในหม้อน้ำนะครับทีนี้ผมจะพูดในเรื่องระบบระบบน้ำมันที่มันเป็นลนที่มันเป็นรอยอยู่ในกระป๋องพักน้ำก่อนนะครับว่ามาจากที่ไหนมั่งนะครับก็คืออาจจะมาจากถ้ามันเป็นน้ำมันเกียร์เนี่ยคุณทรงวุฒิต้องคอยสังเกตดูก่อนว่ามันสีถ้ามันจะเป็นสีออกชาเย็นหรือสีออกชมพูอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็เราก็สันนิษฐานได้เลยว่ามันเป็นน้ำมันเกียร์แต่ถ้ามันไปลอยอยู่ในกระป๋องพักน้ำเนี่ยออกเป็นสีดำคล้ำเหมือนน้ำน้ำโคลนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เราก็วินิจฉัยได้เลยว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องเราจะได้เอ่อเราจะได้ตั้งประเด็นถูกนะครับว่ามันจะรั่วมาจากไหนถ้ามันถ้ามันเป็นน้ำมันเกียร์ก็ถ้าเป็นน้ำมันเกียร์ออกสีชาเย็นหรือออกสีชมพูเนี่ยไปลอยอยู่ในกระป๋องพักน้ำเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ชัดเจนเลยว่ามันเป็นน้ำมันเกียร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นสีดำนะครับ
ค่ะ
เป็นสีดำเนี่ยก็แสดงว่ามันอาจจะมาจากออยน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับที่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ด้านข้างนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวินิจฉัยให้ถูกก่อนนะครับการที่คุณทรงวุฒิเนี่ยไปเอาไอออยเกียร์เนี่ยให้ช่างเขาผ่าออกจากหม้อน้ำเรามาไว้ข้างนอกเนี่ยผมว่าสำหรับรถเบนซ์รุ่นนี้นะครับแต่ถ้ารถรุ่นอื่นเนี่ยก็เราก็ต้องเอ่อเราก็ต้องวินิจฉัยไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเบนซ์รุ่นนี้นะครับเอ่อไม่สมควรที่จะไปเอาออยเกียร์ออกมาจากหม้อน้ำนะครับเอ่อถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยผมว่าตอนนี้หม้อน้ำเนี่ยลูกหนึ่งก็คือไม่ต้องเอาของแท้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเทียมอย่างดีว่างั้นเถอะก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ
อืม
ใช้ของเดิม standard ดีกว่าครับอย่าไปยกอย่าไปโยกย้ายเอาออยเกียร์ออกมาไว้ข้างนอกจะไม่ถูกต้องเพราะที่จริงแล้วอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์เนี่ยเขาต้องการความเสถียรตรงนั้นนะครับเพราะว่าตัวหม้อน้ำจะเป็นตัวปรับอุณหภูมิ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นนี่ควรจะเอาตัวออยเกียร์ที่เอามาติดไว้ข้างหม้อน้ำเนี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิมไหมคะ
ครับกลับเข้าไปเหมือนเดิม
จะดีกว่า
จะดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ยังไงก็ฝากไปถึงคุณทรงวุฒิที่ถามมาด้วยนะคะ
ครับถ้าเกิดว่าคุณทรงวุฒิไม่ ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ชัดเจนหรือถ้าไม่ได้ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยขอเบอร์ทางรายการแล้วก็โทรไปหาผมได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ทุกวันอังคาร
อ่ะก็จะได้เข้าใจกันมากขึ้นที่สำคัญออยเกียร์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ของเหลวแต่เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในรถยนต์
ครับ เป็นอุปกรณ์ระบายความร้อน
อ่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจอย่างนั้นนะคะเอาละมากันที่คำถามทางโทรศัพท์กันบ้างนะคะถามมาเรื่องโคมไฟนี่แหละค่ะจากจังหวัดอยุธยาคุณสรุตอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรเชิญค่ะ
ครับ เอ่อผม
ค่ะปัญหาคืออะไรคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะปัญหาของคุณสรุตคืออะไรคะ
อ่าคือผมใส่ชุดเพิ่มไฟไปแล้ว
ครับ
อ่าตอนนี้หลอดผมไม่ได้เปลี่ยนนี่มันมีปัญหาอะไรไหมครับ
ค่ะ
ชุดเพิ่มไฟหมายถึงตัวดีเลย์เพิ่มกำลังไฟใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วตัวหลอดเขาเขาทนได้ใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้ยังทนได้อะครับ
ครับแล้วใส่เพิ่มใส่ชุดเพิ่มเข้าไปแล้วแสงสว่างมันมากกว่าเก่าไหมครับ
ก็ขึ้นมาหน่อยนะครับ
ขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับคือก็ถ้าขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าสว่างผิดปกติเนี่ยแล้วติดตั้งมานานหรือยังครับ
อ่ายังไม่นานครับ
ยังไม่นานก็ลองใช้ดูสักระยะหนึ่งว่าหลอดเขาจะทนได้ไหม
ครับผม
นะครับถ้าหลอดทนไม่ได้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องเพิ่มหลอด เพิ่มหลอดให้วัตต์สูงขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็คงก็ก็ใช้งานได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับลองลองใช้ดูสักพักหนึ่งว่าเขาจะมีความเสถียรแค่ไหน
ครับผม
นะครับ
อย่างนี้เป็นไปได้ไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาระยะระยะยาวอะไรเกิดขึ้นมันจะได้ป้องกันไว้ก่อน
ครับไม่ทราบเป็นรถอะไรครับ
อ่าเป็นรถเก๋งนิสสันนะฮะ
ค่ะ
อ่าเป็น
ค่ะว่ายังไงนะคะ เป็นรถเก๋งนิสสันใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ค่ะโอ้อย่างนี้อาจจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ครับคือ ครับครับไม่มีไม่มีปัญหาอะไรครับคือตัวตัวเพิ่มไฟผมก็คิดในความรู้สึกของผมก็น่าจะเป็นตัวเลดีเลย์ตัวช่วยเพิ่มเพิ่มที่หลอดเท่านั้นนะครับถ้าหลอดเขาทนได้แล้วก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็สว่างขึ้นมาหน่อยนึงนะครับคือไม่ใช่ไปเพิ่มไปเพิ่มตัวไฟแล้วก็เอาหลอดร้อยแรงอะไรเข้าไปใส่ตรงนั้นน่ะจะจะน่าน่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ เออเออมาเปลี่ยนหลอดค่ะ อ่าค่ะยังไงก็สบายใจได้แต่ว่าเวลาขับขี่ไปก็ต้องมีการสังกงสังเกตอะไรด้วยนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าขอบคุณคุณสรุตค่ะ
อ่าสังเกต ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะมากันที่คำถามอีเมลดีกว่านะคะจากหัวหินค่ะถามมาเรื่องการติดน้ำมันสองทีเลี้ยงบ่าวาล์วนะคะเป็น Toyota ดี โฟร์ ดี Double Cab Sport นะคะ Cruiser เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ตอนนี้บอกว่าวางเครื่อง สอง เจ นะคะชนเกียร์เดิมเข้าไปติดแก๊ส เอ็น จี วี เอ็น จี วี ระบบดูดนะคะใช้มาเกือบสองปีแล้วใช้ดีไม่มีปัญหาอะไรขอเรียนถามดังนี้การติดตั้งกระปุกน้ำมันออโต้ลูปนี่นะคะหรือว่าน้ำมันสองทีเพื่อเลี้ยงบ่าวาล์วนั้นจำเป็นและเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือเปล่าฟังจากบางท่านก็บอกว่าดีช่วยลดอาการสึกหรอของบ่าวาล์วแต่บางท่านก็บอกว่าไม่ดีไม่จำเป็นเพราะว่าจะทำให้วาล์วเนี่ยสกปรกช่วยให้ความกระจ่างด้วยค่ะจากจังหวัดหัวหินค่ะ
ครับเรื่องท่านผู้ชมครับเรื่องเครื่องยนต์ติดแก๊สเนี่ยนะครับแล้วท่านผู้ชมก็พยายาม ค้นหาคิดค้นคิดค้นทุกอย่างหาวิธีทุกอย่างนะครับที่พยายามทำ
คิดค้นวิธี <laughs> ค่ะ
ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับการที่ติด Auto Lube นะครับ Auto Lube เนี่ยมันก็จะมาจากมอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับในความรู้สึกที่เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะต้องมี Auto Lube เติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในความรู้สึกของท่านผู้ชมคิดว่าน้ำมัน Auto Lube เนี่ยที่มันเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไปช่วยเลี้ยงบ่าวาล์วมันช่วยเลี้ยงช่วยหล่อลื่นอะไรต่างๆแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเข้าไปในห้องระเบิดนะครับมันก็มีส่วนหนึ่งที่มันจะขึ้นไปที่วาล์วแต่ว่ามันจะทำให้สกปรก
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วท่านผู้ชมจำไว้เลยนะครับว่าน้ำมันที่ท่านผู้ชมจะใส่ใน Auto Lube เนี่ย
ค่ะ
จะเป็น สองที หรือจะเป็นน้ำมัน Auto Lube ที่เขาใส่มอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นน้ำมันเครื่องทั่วๆไปเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะติดตั้งระบบ Auto Lube ตรงนี้นะครับเขาจะมีอุปกรณ์ของเขามาเลยนะครับ
ค่ะ